สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาเย็นๆเนาะเป็นเย็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีทีดีทีเด็ดมาฝากอีกแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ เป็นในส่วนทีดีทีเด็ดล่างอย่างเดียวนะคะเลขล็อคผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดค่ะได้มาแล้วนะคะพร้อมที่จะนำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณากันแล้วจังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกะฝากทุกๆท่านนะคะฝากซอยกันกดไลค์นะคะกดไลค์กด ถูกใจนะคะว่าแม่นกดไลค์ที่คุณพ่อคุณแม่กดถูกใจเออต้องเปลี่ยนคำเว้าแล้วเซียนส่องก็ได้ฝากกดถูกใจนะคะแล้วก็กดแชร์นะคะใครสะดวกคอมเมนต์ก็ฝากคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันด้วยนะคะกดถูกใจอยู่ข้างล่างนี่ละมันสิมีอ่ารูปนิ้วโป้งสิคุณพ่อคุณแม่เออกดโหลดนะคะกดหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ข้างๆจะมีคำว่าแชร์กับกดอีกนะคะแชร์ไปช่องทางที่คุณพ่อคุณแม่สะดวกแชร์เนาะคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะล่างอย่างเดียวของเลขล็อคผู้ใหญ่ใจดีเนาะเว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะกะต้องยอมรับว่าหลุดว่าพลาดไปนะคะกะหลุดมาสองงวดแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่เออแต่ว่า ถ้าเฮาสิบ่ตามเลยนะคะกะทางงวดนี้กลับมาเดินกลับมาเข้าอีกกะย่านเสียอกเสียใจเสียหมายถึงเซียนส่องนี่สิเสียใจนะคะที่บ่ได้นำเสนอจังไดคุณพ่อคุณแม่กะลองพิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าพ่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นกะได้ปล่อยแนวทางมาแล้วนะคะเซียนส่องก็มีแนวทางในมือแล้วถ้าจะบ่นำเสนอกะจักจังใดอยู่ยังไงก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูถ้าชื่นชอบก็ค่อยหยิบค่อยจับนะคะแต่ว่าถ้าเบิ่งแล้วยังบ่แน่ใจนะคะกะจอบซ่อมเบิ่งงวดนี้ก่อนก็ได้นะคะว่ามันเป็นตะคือบ่มันสิเข้าบ่เดี๋ยวงวดหน้าเฮาค่อยตามค่อยว่ากันก็ได้เนาะ อ่ามื้อนี้ก็อยู่กับเซียนส่องมาสี่หาคลิปแล้วนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่เจอกันยาวๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็มีเลขลาวเนาะนำเสนอเลขลาวไปสามคลิปนะคะมื้อนี้มีสามคลิปเนาะ มีอ่าของผู้เฒ่าน้ำโชคนะคะแยกคลิปนึงนะคะแล้วก็มีของ คลิปร่วมอีกสามสำนักนะคะแล้วก็มีแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะแยกมาอีกคลิปหนึ่งนะคะก็เลยมีอยู่สามคลิปสำหรับเลขลาวเนาะผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขลาวหรือว่าหาแนวทางเลขลาวมื้อนี้อยู่นะคะก็ฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแน่นะคะแล้วก็ในส่วนรัฐบาลไทยก็ลงไปแล้วนะคะ คู่มหารวยนะคะเลขนายไหมานะคะสำหรับงวดหนึ่งกุมภากะลงไปก่อนหน้านี้กะใครที่ยังไม่ดูยังไม่เห็นนะคะก็อย่าลืมไปเบิ่งเนาะจะได้บ่พลาดที่ดีที่เด็ดนะคะก็มีที่เด็ดให้คุณพ่อคุณแม่ได้ศึกษาหาข้อมูลกันอยู่นะคะคลิปนี้นะคะเลขล็อกล่างอย่างเดียวนะคะผู้ใหญ่ใจดีตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับนะคะเลขล็อกก็คือบ่แม่นเลขล็อกวงในบ่แม่นเลขล็อคกองสลากหยังดอกคุณพ่อคุณแม่เป็นเลขล็อกนะคะที่เอ่อพ่อผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเพิ่นคัดสรรนะคะเฮ็ดเฮ็ดให้เป็นล็อกเก้าเก้าหางอะนะแม่เฮ็ดให้เป็นล็อกเก้าหางนะคะเพื่อที่จะลงทุนเองนะคะในทุกๆงวดนะคะแล้วก็ตามสูตรของพ่อก็คือจะลงทุนล่างอย่างเดียวแล้วก็สิลงทุนแค่โตตรงเท่านั้นนะคะก็เป็นแนวทางที่เคยพา เอฟ ซี นะคะแฟนช่องโชคมันกันมาหลายต่อหลายงวดอยู่นะคะแต่ก็มีหลุดไปคือว่าหั่นละมันเป็นเรื่องปกติของแนวทางตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดไม่สามารถเอ่อบ่มีไผสามารถถือเลขได้ไปตลอดชีวิตและก็บ่มีไผสามารถบ่ถือเลขได้ตลอดชีวิตนะคะมันต้องมีถูกมีเข้าบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะ อ่าอธิบายแน่เนาะผู้เพิ่นบ่เข้าใจเดี๋ยวเพิ่นสิมาด่ามานะว่าโอ๊ยเลขบ่เข้าแล้วสิเอามานำเสนออยู่ผัดสิว่าอีกละผู้เพิ่นอยากได้อยากเห็นก็มีนะคะผู้บ่อยากได้ก็มีกะขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือจังที่ว่าหั่นละชอบกะจัดขัดกะผ่านคือว่าเนาะอ้าวใครอยากจดนะคะจดตามเส้นซองได้เลยนะคะเดี๋ยวเซียนส่องขออ่านให้ฟังสักครู่นะคะเดี๋ยวจะโชว์ตัวเลขให้ผู้ที่สะดวกแคปแคปอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับแนวทางเลขล็อคผู้ใหญ่ใจดีนะคะล่างอย่างเดียวตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเก่าคูเก่าหางในงวดนี้ก็มี ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ค่ะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า แปดสอง แปดสาม และกับแปดเก้าค่ะ มีเก้าหางเด้อคุณพ่อคุณแม่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ สามศูนย์สามหนึ่งสามเก้า แปดสองแปดสามแล้วกับแปดเก้าค่ะ เก้าคู่เก้าหางนี้เน้นล่างอย่างเดียวนะคะตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับค่ะอลองเอาไปพิจารณาดูนะคะคู่ใดเป็นตะคือกะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่นะคะเพื่อที่จะได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้หาหน้าเนาะเออล่างอย่างเดียวกะน่าสนใจอยู่นะคะเนาะอ่ะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ ไผอยากแคปก็แคปเด้อคุณพ่อคุณแม่ ไผอยากจดก็จดนะคะแต่ว่าอ่านให้ฟังแล้วล่ะเอออันนี้ให้ผู้ที่สะดวกแคปเพิ่นแคปหน้าจอนะคะ นี่ อ่ามื้อนี้นะคะกะพ้อกับเซียนส่องหลายคลิปแน่กะอย่าเบื่ออย่าหน่ายกันหลายนะคะเดี๋ยวมือมือต่อๆไปนะคะกับมีมือเห็นกันหลายคลิปมือบ่เห็นกันแน่ก็มีนะคะสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะพรุ่งนี้นะคะมีหลายแนวทางเลยมื้ออื่นเป็นวันพฤหัสเนาะโอ้ถือว่าเขาถึงช่วง ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะคุณพ่อคุณแม่เหลือเวลาอีกแปดวันนะคะก็จะฮอดรัฐบาลไทยอีกแล้วถือว่า อยู่ในโค้งที่ ผ่านแนวทางบ่ได้เลยเออนี่แนวทางเด็ดๆดีๆดังๆหลายแนวทางที่ชอบเข้ามาในช่วงนี้นะคะสิรับวงนอกวงในบอกเฮืออีหยังนะคะหรือถ้าคุณพ่อคุณแม่รอคอยแนวทางไผอยู่ยังบ่เห็นแนวทางไผกะคอมเมนต์บอกเซียนส่องก็ได้นะคะเดี๋ยวถ้าเซียนส่องอ่านดูแล้วนะคะถ้ายังบ่ทันได้ลงบ่ทันได้ตามให้ก็จะได้ฟ้าวตามเนาะมื้ออื่นนี้ฝากติดตามไว้นะคะก็จะมีแนวทางของรัฐบาลไทยของปูซุ่มเงียบนะคะยังบ่ทันได้สัมภาษณ์อยู่ตัวนี้เออแล้วก็เลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวนะคะก็มาแล้วคือกันค่ะแล้วก็มีแนวทางของเอ่อโอ้ยหลายสำนักนะคะยังบ่ทันได้ลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอยู่มื้ออื่นนะคะตามกันกับรัฐบาลไทยเนาะมื้อนี้นะคะเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะหลายคลิปแล้วเดี๋ยวถ้าลงไปอีกนี่คุณพ่อคุณแม่จะบ่เห็นเซียนส่องหั่นนะบางเที่ยลงคลิปหลายอะไรก็บ่มีไผเห็นสันดีเออตามกำหนดการที่เคยลงถ้าลงหลายเป็นพิเศษหรือน้อยเป็นพิเศษก็ยากอยู่เออต้องเฮ็ดตามกติกาเพิ่นแน่นะคะการทำมาหากินนี่โอ้ยหลายอันหลายแนวสวัสดีอ่ะก่อนที่จะปิดคลิปนะคะก็ขอฝากหน่อยนะคะตอนนี้ครีมก็เหลืออยู่ประมาณห้าสิบกระปุกค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะหลังจากเบิดล็อตห้าสิบกระปุกนี้นะคะอาจจะขาดสต็อกครึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนได้นะคะใครที่ใช้อยู่นะคะหรือว่าจะเอาไปลองใช้ก็รีบติดต่อมานะคะสต็อกของไว้เนาะสำหรับครีมหน้าสวยหน้าใสของเฮานี่ละนะคะรักษานะคะฝ้ากระจุดด่างดำเป็นสิวผิวหมองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าไม่มีความชุ่มชื้นนะคะผู้ใดที่มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าเบิ่งแก่ก็ไว้นะคะอยากได้ตัวซอยดีๆหาครีมดีๆไปใส่เซียนส่องแนะนำตัวนี้เลยใช้ติดต่อกันอย่างน้อย สองถึงสี่ กระปุกนะคะหน้าขาวขึ้น สองถึงสี่ ระดับแน่นอนนะคะฝ้าจะค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะแล้วก็อายุเยอะก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะยังไงก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยถ้าใครสนใจนะคะเซียนส่องลงเบอร์ติดต่อให้ตรงนี้ เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะใครมีไลน์ทักไลน์มาจะง่ายกว่าเซียนส่องจะสะดวกตอบมากกว่านะคะแล้วก็เซียนส่องบ่มีปลายทางนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องขอแจ้งตรงนี้เองนะคะไม่มีเก็บปลายทางนะคะแต่การันตีรับประกันด้วยหนูเองเพราะว่าหนูดูแลเองทุกอย่างไม่ว่าจะรับโทรศัพท์หรือว่าตอบแชทหรือว่าแพ็คของนะคะหนูสามารถ เช็คให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิดดูแลการันตีนะคะเอาหนูเป็นประกันนะคะหนูกะว่าคลิปอยู่ทุกมือนี่เนาะคือสิบ่หนีบ่หายไปกับเงินแค่นี้ดอกนะคะผู้ใดสนใจผู้ใดมั่นใจเชื่อใจก็ค่อยติดต่อมาก็ได้นะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะถ้าแอดไลน์ก็ใส่เบอร์นี้เข้าไปก็ได้นะคะชื่อไลน์จะขึ้นมาว่าบุญนำโชคสามนะคะให้ทุกท่านเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทด้วยนะคะบ่แม่นว่าเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วอ้าวเซียนส่องคือบ่ตอบมาหนูบ่สามารถตอบกลับได้นะคะถ้าไม่ทิ้งข้อความไว้นะคะมันจะไม่เห็นกันเนาะทิ้งข้อความไว้พร้อมว่าสนใจครีมนะคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปตอบไปส่งรายละเอียดให้อ่าแล้วก็ตอนนี้นะคะครีมกันแดดเหลือประมาณยี่สิบกว่ากระปุกค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ใดที่บ่รู้ว่าสิหากันแดดอันใดนะคะหรือว่าโอ้ยจักสิใส่ตัวใดมันสิเข้ากันบ่นะคะมีกันแดดของเขาเองนะคะสำหรับกันแดดผสมรองพื้นนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะเป็นเนื้อเบสผสมรองพื้นแล้วนะคะเวลาทาเนี่ยอ่ามันเป็นสีเบจก็จริงแต่พอทาแล้วนะคะกลืนเข้าผิวนะคะบ่เฮ็ดให้หน้าวอกหน้าลอยบ่ต้องทาแป้งพับต่อนะคะทาแค่กันแดดแล้วก็แล้วโลดนะคะใครอยากได้ก็สอบถามมาได้นะคะเบอร์นี้แหละเออช่องทางการนี้เฮาที่ติดต่อกันนี่ละเนาะเอาอ่ะให้แคปอีกรอบนึงนะคะก่อนที่จะปิดคลิปเนาะ เนี่ยบอกมาหลายแล้วสรุปมันอีหยังล่ะว่าซั่น เออแนวทางตัวเลขล่ะค่ะแต่ว่าก็ขายของแน่นิดนึงนะ <laughs> หารายได้เสริมแน่จักหน่อยนะคะอย่าหายอย่าว่ากันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะเดี๋ยวจังไหนนะคะเลาะๆโค้งสุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะตามตัวเน้นให้คือเก่าหั่นละนะคะกะถาเบิ่งว่าพอเพิ่นจะเน้นตัวใดให้เนาะในงวดนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เอาชุดเต็มไปก่อนนะคะยังไม่มีตัวเน้นมาให้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะเซียนส่องขอจบไว้แค่นี้นะคะยังไงคลิปหน้าแนวทางหน้าเป็นแนวทางดีๆของใครกับฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้น้ำแน่นะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ